เมื่อวันที่ชี
พ่อและแม่ของเราเนี่ย จะมีวันพรุ่งนี้อีกสักกี่วัน
เดินเข้ามา
ในวันที่ท่านแก่ชรา
เปลี่ยน
ในวันที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาทุกๆวันเนี่ย
คนเรา
เราดูแลท่านแล้วหรือยัง
ท่านได้ตรัส
ข้าวสักจาน อาหารสักมื้อ ผลไม้เลิศรส อาหารที่เลิศหรู ที่เราทานกันอย่างมีความสุข ทานกันอย่างสนุกสนาน กับเพื่อนมิตรชิดสหาย ไม่ว่าจะราคาแพงขนาดไหนเราทานได้เราเลี้ยงได้เราดูแลเพื่อนของเราได้ แต่กลับกันกับพ่อและแม่ เราเคยซื้ออาหารที่อร่อยอร่อย
ที่จะ
ซื้อน้ำที่เลิศรสซื้อผลไม้ที่ดีๆมาให้ท่านทานแล้วหรือยัง เราจะทำในวันไหน
ชีวิต
เราจะทำในวันที่ท่านยังมีลมหายใจ หรือเราจะทำในวันที่ท่านจากโลกใบนี้ไปแล้ว
มีลาไป
ลูกอย่างพวกเราเนี่ย
สุขสมมีผิด
จะรอเอาธูปหนึ่งดอกแล้วปักลงที่สิ่งของ
ไว้
ที่เรานำมาถวาย ที่เราทำมาเซ่นไหว้ ปักธูปลงไปแล้วบอกว่าพ่อแม่อาหารที่ท่านชอบ
ที่ยอมรับ
ท่านมาทานนะ พ่อแม่เสื้อผ้าที่สวยงาม หนูซื้อมาให้แล้ว แม่มาใส่นะ พ่อแม่เนี่ยน้ำที่อร่อยอร่อย ที่พ่อและแม่อยากจะทาน ที่พ่อและแม่อยากจะดื่ม พ่อมารับนะ
ที่ฝัน
ท่านคิดหรือไม่ว่าธูปหนึ่งดอกที่เราปักลงไป กับสิ่งของที่เรานำมาเซ่นไหว้ พ่อแม่ที่เราจากโลกใบนี้ไปแล้ว ท่านจะได้รับในสิ่งที่เรานำมาเซ่นไหว้หรือไม่ ถ้าท่านคิดว่าไม่ ในขณะที่ท่านยังมีลมหายใจ พ่อแม่ของเรายังมีลมหายใจทำในวันที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ทำในวันที่เรายังมีกันและกัน อย่ารอให้วันนั้นสายเกินไป เพราะเมื่อไหร่ที่มันสายเกินไป มันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรกลับคืนมาได้ ต่อให้วันนี้เรามีเงินเป็นร้อยล้าน คุณก็ซื้อเมื่อวานที่คุณพ่อและแม่ของเราเพิ่งหายใจทิ้งไปกลับคืนมาไม่ได้ ต่อให้วันนี้เรามีเงินเป็นพันล้าน เราก็ซื้อความสุขหรือความทุกข์ที่พ่อแม่ของเราเพิ่งเผชิญไปเมื่อวานนี้กลับคืนมาได้ ฉะนั้นทำวันนี้ลุยทำทันที เพราะท่านคือคนที่สำคัญที่สุด